สวัสดีค่ะ กิจกรรมวันนี้เรามาปลูกชะอมกันนะคะ ตามตะพักของบ่อนะคะ อันนี้ เราสับเป็นท่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ต้นชะอม เป็นชะอมหนามทั่วๆไปนะคะเนี่ย แล้วเราก็สับเป็นท่อน แล้วก็ลิดหนามออกค่ะ เขาจะได้ไม่ตำมือนะคะ อันนี้เราก็จะปลูกตามตะพักบ่อตลอดแนวเลยนะคะ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านนอก อันนี้เป็นกิ่งชะอมนะคะ ที่เราเอามาเหลือเท่านี้ เดี๋ยวเราจะขุดปลูกต่อกันนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้เอาตัวของเศษหญ้าห่มดิน เดี๋ยวจะเอาเศษหญ้าห่มดินไว้นะคะ ให้เขาช่วยรักษาความชุ่มชื้น ก็อีกหน่อยจะได้มีชะอมตัดขายนะคะ ก็จะเป็นชะอมตลอดแนวเลยตรงนี้ เดินเก็บได้สองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวา อาจจะเอาต้นพริกมาแซมหรือยังไงเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ จะมาอัปเดตผลอีกทีนึงว่าต้นชะอมที่เราได้ปักชำไว้วันนี้เนี่ย เขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันนี้คือเราตัดมาแล้วเราก็เอามาชำเลยนะคะ ยังไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากแต่อย่างใด ก็เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยผสมน้ำยาเร่งรากจากตัวกะปิกับเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ ผสมผสมแล้วค่อยมาราดรดเอาทีหลัง แต่เคยแบบเอากิ่งชะอมชำโดยที่ไม่ราดน้ำยาเร่งรากอะนะคะ เขาก็ติดนะคะ นี่ค่ะ พอดีว่ากิ่งชะอมต้นชะอมที่มีอยู่ค่ะ ต้องแต่งกิ่งพอดี ก็เลยฟันแล้วก็สับเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็เอามาปลูกค่ะ เอาไว้เดี๋ยวจะให้มาดูพัฒนาการทีหลังนะคะ สวัสดีค่ะ